ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ สวัสดีกันด้วยอีกครั้งนะฮะ ก็จะมาเล่นไหมครับ 1.6.2 PE Thailand ไม่มี Thailand นี่หว่า ครับกดไปเลย เข้าไปเลยนะครับ ถ้ามันแหลกอะไรผมก็ขออภัย อีกครั้งนะฮะ ถ้ามันแหลกอะไรผมก็ ขอกราบขอโทษด้วยนะครับ แกะจ๋า แกะจ๋ามาพี่อมตูดซะดีๆแกะจ๋านี่ไง แกะจ๋าเราได้คนแกะกี่อันแล้ววะ สองอันแล้ว แกะจ๋า มองหน้ามองหน้า แกะจ๋าพี่ตูดใส่ดีอ้าวทำไมแกะนี่หลายวะ จังวะเอาไปแล้ววะไอ้สัส พี่อมตูดหน่อย พี่ขอแอมตูดหน่อย นี่ พี่ขอแอบตูดหน่อยดิจ้า อ้าวใช่ เฮ้ยทำไมติดบั๊กวะ แหลกมันไปเปล่าวะ ก็จะแบบ เอาชีวิตรอด ในเกาะปลาคลาย ไปคิดหน้าออกปลาคลายสามดีกว่าไหมวะ เลิกแล้วละนี่ มา ตัดไม้สร้างบ้านกัน ตัด จนกว่าขวานอันนี้จะพัง นะครับ แป๊บนึงนะฮะ โอ้อันนี้ปิดเสียงอันนี้ดีกว่า ใช่ สร้างเถอะฮะ เล่นไปเลย สร้างบ้านที่ไหนดีวะ คงไม่มีเห็นเรา คงไม่มีใครเห็นเรา โอ้ว่าจะลึก โอ้ ลึกอยู่ฮะ ลึกอยู่ พูดผิดละ โอ้ย ลึกแค่นี้อ่ะ ทอดกลับคืนดีกว่า กลับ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  เอาชีวิตรอดในคืนหนึ่งคืนแรกฮะ EP แรกของผม ไปสร้างตรงนู้นดีกว่า เริ่มแหลกฮะ ตอนแรกจะไม่แหลกแล้วเมื่อกี้ ขออภัยทีนะฮะ มาฮะ ขอโทษที ก็กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะฮะ ที่มันแหลก โอ้ ได้ไม้เยอะเลย เป็นไรวะตืดๆนี่ สร้างเลยฮะ สร้างที่นี่ดีกว่า สร้างชีวิตรอดในคืนแรก ใส่มาทำกระจกไม่ต้องเอาไกลเนี่ย อันนี้เอา สร้าง จะมืดแล้ว มาเต้นให้หายเหงาดีกว่า เย่เย่ it's a lady อบ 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 มันกบหรือเปล่าวะ บ้านทำไมมันช่างสร้างยากสร้างเย็นอย่างนี้วะ โอ้แหลกแหลก ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้อง 34 อัน สร้างแค่นี้ก่อนนะคะ คืนแรก มาทำประตูก่อน ผีอย่าเพิ่งมา เออ แหลกแหลกแหลก เข้าบ้านก่อนเลย เข้าบ้านก่อนเลย มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว เฮ้ย ติดท็อต ท็อต ท็อต นี่ ติดนี่ ติดนี่ อ้าว เออ ใช่ ติดไปเลย อ่ะ ไม่ติด ไม่ติด ตรงนี้ นี่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ แล้วมาต่อกันคลิปหน้าด้วยนะคะ